อ่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับปักและก็บีมเนาะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงว่าใครที่ต้องการออกรถต้องใช้อะไรบ้างเป็นความรู้เบื้องต้นว่า
อ่า
เงินเดือนเท่าไหร่ขั้นต่ำเท่าไหร่ต้องมีเอกสารอะไรบ้างยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาถามบีมกันเลยดีกว่าอ่ะ
อ่า ได้ครับ
คำถามแรกนะอ่ะบุคคลทั่วไปที่ต้องการออกรถเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างครับ
เออ สำหรับบุคคลทั่วไปเลยนะครับถ้าเกิดว่ากำลังตัดสินใจที่จะออกรถเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ต้องมีก็คือบัตรประชาชนนะครับที่ใช้สำหรับออกรถอันดับที่สองนะครับก็จะเป็นเอกสารยืนยันตัวตนยืนยันอาชีพนะครับแล้วก็อันดับที่สามนะครับก็จะเป็น statement นั่นเองนะครับผมที่เอาไว้โชว์รายรับรายจ่ายเงินเข้าของเราในบัญชีนั่นเองนะครับเพื่อให้ไฟแนนซ์นะครับเขาพิจารณาประกอบการตัดสินใจนั่นเองครับ
อื ม อืมอ่ะมาแล้วคำถามที่สองกันนะฮะอันนี้น้องๆถามกันมาเยอะเด็กมหาลัยเนี่ยออกสามารถออกรถได้ไหม
ครับ เด็กมหาลัยต้องดูก่อนนะครับขั้นแรกว่าอายุเกิน ยี่สิบ ปีหรือเปล่า ถ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นปี สาม ปี สี่ ขึ้นไปนะครับที่จะอายุ
อืม
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีก่อนจบนั่นเองนะครับสามารถออกรถได้ แต่ที่สำคัญนะครับเขาจะต้องมีนะครับตัวเครดิตนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเครดิตบัตรหรือว่าเคยผ่อนมอเตอร์ไซค์มาก่อนนั่นเองนะครับแต่ส่วนมากอายุประมาณเท่านี้จะไม่ค่อยมีเครดิตกันอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยค้ำในเบื้องต้นนี้นะครับ
อืมอ่ะแล้วมาด้วยคำถามที่สามมีคุณลุงคุณป้าถามกันมาเยอะว่าคนสูงอายุคนเกษียณงานราชการแล้วอยากจะออกรถว่าอย่างนี้อ่ามันออกยากไหมเพราะว่าอายุเขาก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ณปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าออกยากออกยากมากนะครับสำหรับคนที่เกษียณไปแล้วก็คือในประเทศไทยก็คือหกสิบปีขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอายุสักหกสิบเอ็ด หกสิบสองแต่ว่าเคยมีประวัติการผ่อนการอะไรมาที่ดีอย่างนี้นะครับหรือว่ากำลังผ่อนอยู่เกินหนึ่งปีขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะก็พอช่วยเหลือกันได้ไฟแนนซ์เขาจะพิจารณาเป็นเคส by เคสไปนะครับแต่ถ้าเกินกว่านี้แล้วก็ไม่มีเครดิตไม่มีประวัติหรือว่าเคยล่าช้าเคยต่างๆมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้
อื ม
นะครับ
อืมอ่ะแล้วมาที่ข้อที่สี่นะสำหรับคนที่เคยผ่อนล่าช้าเคยปรับโครงสร้าง เขาอยากจะทราบว่าเขาสามารถที่จะต้องทำยังไงถึงว่าการประวัติการล่าช้าปรับโครงสร้างให้หายไปและการมาออกรถใหม่เนี่ยได้ว่าไฟแนนซ์อนุมัติผ่านง่ายกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ต้องแยกเป็นสองอย่างครับ ถ้าเกิดว่าเคยล่าช้านะฮะถ้าล่าช้าแค่หนึ่งเดือนสองเดือนแล้วเราจ่ายพบครบทุกยอดแล้วนะครับแล้วก็ผ่อนต่อมาอีกได้หนึ่งถึงหนึ่งปีแล้วเนี่ยก็สามารถออกได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งล่าช้าไปเมื่อต้นปีอย่างเงี้ยนะครับก็คือยังไม่ครบหนึ่งปีแต่แล้วเรายังไม่ได้เคลียร์ยอดตรงนั้นก็จะไม่สามารถออกได้ในปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปรับโครงสร้างหนี้มานะครับทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะมองว่าเราเนี่ยไม่มีกำลังที่จะส่งเครดิตตัวก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องยากครับที่จะออกรถคันใหม่หรือว่ารถคันที่เราคิดกำลังจะออกอยู่ดังนั้นนะครับก็คือถ้าเป็นไปได้จะไม่แนะนำให้ลูกค้านะครับปรับโครงสร้างหนี้มานะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามีล่าช้าเนี่ยก็จะสรุปได้เลยว่าเราต้องจ่ายให้มันทบยอดมาก่อนหนึ่งปีขึ้นไปนะครับผม
อ่ะข้อสุดท้ายครับข้อห้าสำหรับบุคคลทั่วไปที่ทำงานอยากจะทราบว่าอายุงานต้องเท่าไหร่ฐานเงินเดือนขนาดไหนต้องมีอะไรยังไงบ้างในการออกหรือว่าค่ารถขนาดนี้เงินเดือนเท่านี้ออกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าถามแบบนี้มันต้องดูเป็นบางไฟแนนซ์นะครับขออนุญาตตอบตรงที่ว่าฐานเงินเดือนก่อนนะครับบางไฟแนนซ์เขาจะรับอยู่ที่ หมื่น ขั้นต่ำบางไฟแนนซ์ก็ที่ หมื่นสองพัน เป็นขั้นต่ำนะครับส่วนอายุงานนะครับปัจจุบันเนี้ยก็จะให้เกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยก็คือว่าในอาชีพที่เป็นรับเงินเดือนเนาะแต่ถ้าเกิดว่ารับเป็นเงินสดอย่างเงี้ยขอให้มีประกันสังคมนะครับหนึ่งปีขึ้นไปนะครับก็จะสามารถออกรถได้นั่นเองครับ
อืมอ่ะโอเคครับวันนี้เรามีความรู้ดีๆห้าข้อเนาะและเดี๋ยวต่อไปเนี่ยถ้ามีคำถามจากลูกค้าทางบ้านเนี่ยถามมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเดี๋ยวเราจะเอามาให้ความรู้กันอีกทีในคลิปหน้านะครับถ้าเราพูดผิดหรือพูดอะไรไปหรือว่าความรู้เราผิดพลาดตรงไหนถ้ามีคนที่มีความรู้ยังไงก็มาช่วยชี้แจงกันอีกทีนึงนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าความรู้ถ้าเราถูกต้องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ปักกับบีมเจ็ดแปดเก้าต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ